สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ในนาม พี ดี ลพบุรีเป็นยังไงครับปีนี้
เอ่อก็ก็ก็จะเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมก็คือเพิ่มเติมพยายามหาอะไรที่แปลกใหม่ หรือว่าน่าสนใจเข้ามาอยู่ในในในกิจกรรมของการประกวด แต่จุดประสงค์หลักๆ ก็คือหานางงามให้ตรงบริบทนะครับ เท่าที่หาได้ ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีน้องๆมาสมัครกี่คนนะครับ แต่วางไว้ประมาณ สิบห้า คน สิบห้า คนนี้ก็คาดหวังว่าน่าจะมีน้องๆที่ตรงตามความต้องการ แล้วก็ตรงบริบทของกองใหญ่นะครับ
ก็ก็เห็นเริ่มทยอยมาเพราะว่าจะลพบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ที่การสมัครสาวงามเป็นอำเภอ
อ่า ใช่ครับ
ความแปลกใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นจังหวัดแรกๆของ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 การประกวดมิสแกรนด์ที่ทำเป็นระบบอำเภอเมื่อปี สองพันสิบแปด
ครับผม
นะครับแล้วก็แล้วก็ถามว่าเอ่อการสมัครส่วนใหญ่จะเป็นเด็กในพื้นที่ แล้วก็ต้องยอมรับว่าลพบุรีเนี่ยเป็นอีกเวทีหนึ่งที่นางงามหน้าใหม่จะใช้เป็นพื้นฐานในการก้าวเข้าสู่วงการหรือว่าในการทดลองศักยภาพของตัวเอง ซึ่งนางงามส่วนใหญ่ทุกปีจะประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนางงามหน้าใหม่หมดเลย ก็ก็ประกาศฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คนไหนที่ต้องการใช้เวทีของมิสแกรนด์ลพบุรีเป็นจุดเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่เวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ยินดีนะครับ
ปีนี้มันจะมีอะไรแปลกใหม่นอกเหนือจากทุกๆปีไหมครับ
ปีนี้ที่ความแปลกใหม่ก็คือคงจะเอ่อเน้นหากิจกรรมพิเศษที่นางงามสามารถเอาไปโชว์ในกองประกวดได้ ถ้าหาไปมุ่งเน้นเอ่อมงใหญ่หรือรองๆเนี่ยมันอาจจะเรื่องยาก ดังนั้นเราหานางงามที่มีกิจกรรมโดดเด่น มีความสามารถโดดเด่น เพื่อให้เกิดกระแส เพื่อให้เกิดการติดตามและให้คนรู้จักจังหวัดมากขึ้น
แปลว่าทำยังไงให้ต่อยอดการมีแสง
ใช่ครับใช่ อาจจะมีแสงในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเข้ารอบ
ครับผม
สูงๆแต่อาจจะมีแสงกิจกรรมในกองอยู่
ทำให้คนรู้จัก
ใช่อยู่ในกองเจ็ดสิบเจ็ดวันอ่าอยู่ในกองสี่สิบกว่าวัน ไม่ได้มงใหญ่ไม่ได้เข้ารอบ แต่มีคนรู้จักมีคนเห็นชื่อจังหวัด อันนี้คือคิดว่านางงามนอกเหนือจากนอกเหนือจากความสวยแล้วคือต้องมีความสามารถรอบด้าน สามารถที่เป็นที่จดจำสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรให้หลาย ๆ คนหันมามอง นั่นคือสิ่งที่อาจจะต้องมองเพิ่มมากขึ้น
ก็แปลว่ามีความสามารถและก็ตรงบริบทของทางกองใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกก่อนว่าเราไม่รู้เลยว่าคนที่สมัครของเราเนี่ยจะมีใครบ้าง แล้วก็จะได้ตรงตามที่ต้องการหรือเปล่า ก็ใช้หลักการคือดีที่สุด ดีที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าโอ้ต้องหาได้แล้ว แล้วมันกลับกลายเป็นว่าถ้าได้ตรงบริบทกลัวเหมือนกันว่าเอ้ยดีลมาหรือเปล่าล็อกมาหรือเปล่าดังนั้นออกตัวก่อนนะครับว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ดีพร้อมตามที่เราได้วางแผนไว้ แต่เอาเป็นว่าเราเลือกคนที่พร้อมที่สุดในขณะของผู้เข้าประกวดขนาดนั้น เนาะครับก็สิบเอ็ดคนสิบห้าคนก็ต้องมีดีสักคนหนึ่งที่ดีมากที่สุดพร้อมมากที่สุด
ปีนี้เราจะมีการคัดประวัติดูประวัติเข้าไปดูในเฟซบุ๊กอะไรเด็กมากขึ้นไหมครับ
<laughs> เบื้องต้นนะครับพี่ทวนก็ทำมามานานโดยใช้ก็พยายามรอบคอบที่สุดดังน้อยก็คือไอ้เรื่องของการส่องเฟซส่องอะไรเนี่ยคือต้องทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของการสืบประวัติจากคนรอบข้างก็ทำอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในใบสัญญาในใบใบสมัครลงประกวดเราระบุชัดเจนว่าข้อความที่คุณให้กับเรา ถือว่าเป็นความจริงทุกประการดังนั้นดังนั้นเราไม่สามารถที่ตรวจสอบผู้เข้าประกวดทุกคนได้อย่างละเอียดเราอาศัยความซื่อสัตย์และความไว้น่าไว้วางใจโดยการเซ็นยอมรับว่าข้อมูลทุกอย่างเป็นความจริงนะครับต้องต้องต้องหลักการทั่วไปแบบนี้ใช้ทั่วไปแม้แต่การสมัครงานแม้แต่การสมัครประกวดอะไรก็ตามเราไม่สามารถไปตรวจสอบหรือรู้ทุกอย่างของเด็กคนนั้นได้เราต้องอาศัยว่าข้อมูลที่ให้มาเป็นความจริงเท่านั้นครับ
โอเคครับพ่อครับเริ่มสมัครอะไรยังไงวัน final แล้ว
ตอนนี้เริ่มเปิดรับสมัครแล้วก็ final เพิ่งเคาะเมื่อคืนนี้อ่าเพราะกับสปอนเซอร์อ่าสปอนเซอร์และ
ครับผม
PD ร่วม
อ่าฮะ
ว่าเราจะ final วันที่ สิบแปด มกรา นะครับ สิบแปด มกราคม หกเก้า แล้วก็เริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด final ครับก็ที่เดิมครับโรงแรม วาย เอส ดับเบิลยู ที่ลพบุรีนะครับพี่จีนไปทุกปี <laughs> นะครับก็ฝากไว้ด้วยอาจจะไม่ได้งานใหญ่มากมายแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าการประกวดอยู่บนมาตรฐาน ของการยอมรับนะครับในการตัดสินด้วย